เข้าเฮือนบ่ได้ติ ฮะ เข้าบ้านไม่ได้เหรอคะ หมาจี้ ไม่มีคนอยู่เหรอ มาเข้าบ้านเร็ว เร็ว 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 มานี่ เข้าเฮือนบ่ได้ หมาอยู่นอกบ้านผู้เดียว มันมาแล้ว มันออกเข้ามาแล้ว มันเข้าเฮือนบ่ได้ นั่งกอซออยู่ จักรยานฮ้าง มันคือเอากุญแจเสียบไว้ซุคัน เตี้ย เสียบไว้ซุอันเลย ซุคันเลย รถ เขาไปแล้วบ่ เขาไปเบิดแล้วติ รวมตัวเบิดแล้ว รวม เบิ่งแหน่ รถจักคัน หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามคัน เอากุญแจเสียบคาไว้เบิดซุคันเลย เออ ก็อยู่นั่นล่ะ ค่ะ แล้วละหมานเข้ามาเฮียนแล้วแม่นบ่ กี้ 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 มันชื่อหยังเกาะ โตจ่อยๆ น้อยๆ มึงนึงหั่นแหม มันชื่อหยัง อั่งเปา อั่งเปาอยู่ไหน อั่งเปา อั่งเปาเอ้ย อั่งเปา ไหนล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เสียบกุญแจรถไว้เลย นั่นล่ะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล ขาไก่กันกินเดินเลิน กินเดินเลิน Dancing Dancing เสียงเพลงไหม บึ้มบึ้มมาแล้ว ไอ้ดอกไม้บานเบ้อเร่อเลย พูดแล้ว <laughs> แต่งตัวมาแข่งเด็กน้อย ดอกไม้บาน ดอกบานใหญ่กว่าเพื่อนเลย